สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูใน อีก 3 หัวข้อที่เหลือของการ setting สำหรับมือถือ GPS สำหรับเด็กรุ่น Q5G นะครับ ก็คือในส่วนของ Campus Setting Satellite Setting แล้วก็ Remote Control นะครับ มาเริ่มดูกันจากเรื่องของ Campus Setting ก่อนเลยครับ นะครับเข้ามาแล้วจะมีอยู่ 5 หัวข้อนะครับ เราสนใจแค่ 3 หัวข้อแรกนะครับก็คือ Class Time Forbidden แล้วก็ Closely Monitor To and From School นะครับ ส่วน School Notify กับตัว Attendance Query เนี่ย ตัวนี้ ยังไม่อยากจะให้ใช้นะครับ เพราะว่าใช้แล้วจะค่อนข้างซับซ้อนเกินไปนะครับ แล้วก็ไปใช้ในส่วนของ Electronic Fence จะดีกว่าครับ มาดูที่ Class Time ก่อนครับ Class Time ก็คือการใส่ตารางสอนของลูกเราลงไปในเครื่องนั่นแหละครับ นะครับ อย่างเช่นว่าเราก็ตั้งไปเลยวันจันทร์ลูกเข้า 8 โมงถึงเที่ยง แล้วก็พักเที่ยงบ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงครึ่ง นะครับ อันนี้คือเราใส่ตารางสอนของลูกได้เลยนะครับ แต่จะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ใส่ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ถ้าเกิดใส่ไว้เนี่ย มันจะมีประโยชน์ตรงหัวข้อถัดมาครับ ตรง forbidden forbidden เนี่ยจะมีให้เลือกก็คือว่า active forbidden in class กับ turn off forbidden in class หมายความว่าถ้าเกิดเราตั้ง active ไว้เนี่ย ในช่วงเวลาเรียนที่เราเซตเอาไว้เนี่ย ถ้ามี SMS มีสายเรียกเข้า จะไม่มีสัญญาณเตือนครับ เพื่อให้เด็กมีสมาธิกับการเรียนเต็มที่นะครับ ก็อันนี้ก็คือจะเป็น forbidden in class แต่ว่าฟังก์ชันอื่นยังทำงานอยู่นะครับ ฟังก์ชัน GPS ก็ยังทำงานรายงานผลทุกอย่างปกติ ก็ยังทำงานทุกอย่างปกติครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีเสียงถ้าเกิดมีคนโทรเข้าหรือว่า มี SMS เนี่ยจะไม่มีเสียงอะไรขึ้นมารบกวนสมาธิของเด็กนะครับ จริงๆมันก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้อาจารย์ต่อว่าตัวเด็กเองด้วยนะครับ โดยปกติก็จะเซตเป็น Active เอาไว้นะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ครับบางท่านอาจจะ บอกว่าโทรเมื่อไหร่ก็อยากจะให้มันดังอย่างเดียวเนี่ยก็ตั้งเป็น Turn off อย่างนี้ไว้ก็ได้ครับ อันที่3เนี่ยมาดูที่คำว่า closely monitor to and from school ตัวนี้คือการตั้งค่าให้เครื่อง report ถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ ถี่กว่าปกตินะครับ จะตั้งให้เครื่องเนี่ย report ถึงตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถี่กว่าปกติ โดยปกติแล้วเนี่ย standard ของเครื่องเนี่ยจะตั้งมาให้รายงานหาเซิร์ฟเวอร์ทุก 5 นาที นะครับ ทุก 5 นาที แต่ตัวนี้ก็จะลดไปเหลือประมาณ 3 ทุก 3 นาทีก็จะรายงานละ เราจะตั้งก็ได้ครับว่า โอเค ลูกเรานะ เดินทางไปโรงเรียนออกจากบ้าน 7 โมง ถึงโรงเรียน 8 โมง นะครับ แล้วก็ออกจากโรงเรียนสักบ่าย 4 โมงเย็น ถึงบ้านบ่าย 5 โมงเย็น อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถที่จะตั้งได้เลย เมื่อตั้งเสร็จแล้วเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยที่เราตั้งไว้เนี่ย เครื่อง Q5G จะมีการรายงานถึงเซิร์ฟเวอร์บ่อยกว่าปกติครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กด ปิดหน้าต่างนะครับ แล้วมันจะขึ้นมาเราก็กดโอเค ครับ นะครับ ก็ ต่อมาเนี่ยเราจะมาดูในเรื่องหัวข้อของคำว่า Satellite นะครับ Satellite เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการแจ้งผลตำแหน่งของตัวเครื่อง แล้วก็ Power Mode Setting นะครับ Query Format หมายความว่าเวลาที่เราต้องการจะทราบที่อยู่ของลูกเนี่ย นอกจากการใช้ Web Base แล้วเนี่ยเรายังสามารถ SMS เข้าไปหาเครื่องลูก ให้ลูกเนี่ยตอบเป็น SMS กลับมา คือตัวเครื่องจะทำให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าอย่างแรก default มันจะเซตมาเป็นว่าเป็น location Google Map link หมายความว่าจะส่งมาเป็น Google Map link เลย เรากดตามลิงก์ปุ๊บ ถ้าเกิดท่านใช้สมาร์ทโฟนกดตามลิงก์ปุ๊บเนี่ย จะเข้าหน้า Google Map แล้วก็เป็นปักหมุดเลยว่าตอนนี้ลูกท่านอยู่ที่ไหนนะครับ อันที่2เนี่ยจะให้ส่งเป็น GPS location ก็คือมันจะส่งมาเป็น latitude กับ longitude ฮะส่วนจะไม่ค่อยแนะนำครับ แนะนำให้เซตแบบเดิมมาดีแล้วครับ มาเป็นลิงก์ง่ายกว่านะครับอีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็น power mode setting อันนี้คือโหมดประหยัดพลังงานครับว่าสำหรับตัว GPS เนี่ยในฟังก์ชัน GPS ในเครื่อง Q5G เนี่ยถ้าต้องการจะให้มันเป็นตั้งไว้เป็นระบบประหยัดพลังงานไหมนะครับ ก็คือตอนกลางคืนเนี่ย GPS จะให้มันเป็นแบบ Safe Mode หรือว่าจะเป็นปิดไปเลย ตอน Forbidden in Class เนี่ยจะให้ GPS รายงานผลปกติเป็น Safe Mode หรือว่าปิดไปเลยนะฮะถ้าเกิดเป็น Safe Mode จะรายงานผลทุก 15 นาที ฟังก์ชันนี้ตั้งไว้ <laughs> มีไว้ให้ตั้งเพื่อประหยัดแบตเท่านั้นเองนะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลยครับ แต่โดยปกติแล้วผมก็จะตั้งให้มัน work normally แหละครับเพราะพอเมื่อลูกถึงบ้านยังไงเราก็ปิดเครื่องชาร์จอยู่ดีนะครับเหมือนเดิมครับ กดปิดหน้าต่างแล้วก็กดโอเคครับครับหัวข้อสุดท้ายครับก็จะเป็น Remote Control อันนี้ไม่ใช่การ setting นะครับ อันนี้ไม่ใช่การ setting ในเครื่องแต่ว่าเป็นการส่งคำสั่งจาก Web Base ไปยังตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี 6 คำสั่งอยู่ 6 อย่าง อย่างแรกคือล็อกโทรศัพท์นะครับ ล็อกโทรศัพท์ก็คือตั้งไว้ก็คือว่าคือจะล็อกโทรศัพท์เพื่อไม่ให้ใครมาใช้ของลูกเราได้ คือถ้าเกิดจะเปิดจะปิดจะทำอะไรต่อต้องใส่ password นะครับ คือเราสามารถล็อกทางไกลได้อย่างนี้เลยครับ เพราะว่าชื่อหัวข้อก็บอกแล้วครับ Remote Management ก็คือการจัดการระยะไกลนะครับ Sleep and Wake นะครับ Sleep and Wake เนี่ยก็คือการตั้งให้มันอยู่ใน Sleep Mode หรือเปล่านะฮะจากระยะไกลก็ได้ แต่โดยปกติแล้วผมก็บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องไปยุ่งกับฟังก์ชันนี้ครับ ไม่ค่อยมีผลต่อการใช้งานเท่าไหร่ครับ Start Monitoring คำสั่งนี้คือคำสั่งให้เครื่องของลูกเราเนี่ยโทรกลับมาหาคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับ ถ้า Guardian 1 ก็คือให้โทรกลับมาหา Guardian 1 หรือโทรกลับมาหา Guardian 2 เพื่อให้เราเนี่ย สามารถที่จะดักฟังหรือว่าสังเกตการจากเสียงในสิ่งรอบๆตัวลูกเราได้ นะครับ Restore Factory ก็คือตั้งค่ากลับเป็นค่าโรงงานนะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้แล้วครับไม่จำเป็นต้องมาตั้งเซตค่าอื่นใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับ Parent Password ก็คือการเปลี่ยน Password ใหม่นะครับ จากของเดิมที่เป็น default มาอยู่แล้ว ซึ่งทุกท่านก็จะทราบกันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเผอิญบุตรหลานทราบแล้ว แต่ไม่อยากให้เขาใช้ฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ย เปลี่ยนได้ที่นี่นะครับ อันสุดท้ายครับ Remote Shut Off Remote Shut Off ก็คือสั่งให้เครื่องปิด จากระยะไกล แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าสั่งให้เปิดจากระยะไกลไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องปิดอยู่ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะต้องการจะใช้คำสั่งนี้ต้องแน่ใจว่า เราจะ ไม่ได้อยากจะใช้ตัวเครื่องนี้อีก หรือไม่ต้องการอยากจะทราบตำแหน่งของลูกอีก จนกว่าเขาจะกลับมาถึงตัวเราแล้วเราต้องกดเปิดเองจากเครื่องนะครับ เหมือนเดิมครับ กด นะครับ ก็กดปิดแล้วก็อันนี้ไม่ต้องให้ sync นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องให้ sync ครับ เพราะว่า ไม่จำเป็นต้อง sync ก็เป็นการส่งคำสั่งมาเฉยๆ นะครับ อันนี้ก็จะจบในส่วนของการ setting ทั้งหมดแล้วครับ ขอบคุณครับ